พลังงานจ่อตรึงค่าไฟ 4.27 บาทถึงเมษายนปีหน้านายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาว่าจะดูแลทั้งกลุ่มเปราะบางและผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วไป โดยระบุว่ากระทรวงพลังงานกำลังเตรียมมาตรการของขวัญปีใหม่ให้คนไทย โดยจะเสนอในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อพิจารณาทั้งในเรื่องของก๊าซหุงต้ม LPG และค่าไฟฟ้า ซึ่งในส่วนของค่าไฟจะคงดูแลกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยและ 500 หน่วย รวมกลุ่มนี้กว่า 17 ล้านครัวเรือนค่ะ กระทรวงพลังงานยังเตรียมดำเนินการมาตรการพยุงอัตราค่าไฟฟ้าในช่วงต้นปี 2566 หรือว่ารอบบิลแรกมกราคมถึงเมษายนให้คงอัตราไม่เกิน 4.72 บาทต่อหน่วยเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนทั่วประเทศโดยการดูแลค่าไฟนี้จะอยู่ในแผนดูแลราคาพลังงานในช่วงไตรมาส 4 ตุลาคมถึงธันวาคม 2565 ถึงไตรมาส 2 ปีหน้าเมษายนถึงมิถุนายน 2566 ซึ่งจะมีมาตรการอื่นๆรวมอยู่ด้วยขณะเดียวกันจะเร่งส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV จัดทำมาตรการสนับสนุนให้เกิดการลงทุนผลิตแบตเตอรี่ในประเทศดูแลเรื่องของการจัดทำระบบชาร์จไฟฟ้าที่บ้านเพื่ออำนวยความสะดวกทำข้อมูลเชื่อมโยงการใช้แอปพลิเคชันรองรับการใช้งานรถ EV หลายยี่ห้อและจัดทำระบบชำระค่าบริการชาร์จไฟฟ้าของรถ EV ที่ชำระร่วมกันได้ค่ะส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเข้าสู่ระบบตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศ PDP ฉบับใหม่กว่า 10,000 เมกะวัตต์พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบไฟฟ้าให้ทันสมัยนั่นเองค่ะ